ถ้าเราไม่แก้ไาดังนั้นามว่าการเดินตรมสี่ที่เกิดขึ้การลงทความน่าเ,ออเชื่อถือควาเชืาา่อมันใรับองการเิดชาการสรางรเรือันเพราจะเป็นหินเป็นกรวดเป็นทรายเป็นเลน,เนอะไรผมไม่รู้ ครับแล้วคุณก็ไปหาวิธีวางกองรวมที่หนึ่งบางอย่างก็อาจจะขายได้บางที่อย่างที่ผมบอกครับเราอาจจะไม่คุ้นกับเทคนิคการขุดด้วยการใช้เรือขุดก็ได้แค่นี้ผมก็ไม่คนี่ผมก็เปเรืออนุมัติให้ถ่าัหิจ้าไปเมื่อวันที่20กันยาปีปีกมาณที่แล้วนะครับ แต่ในภาพรวมของโครงการทั้งระบบเนี่ยมีเปเปอร์มีเอกสารต่ตตางๆว่ากองทุนเรือเราเป็นง ไดไม่ใช่เครื่องได่นคือได้ใจจริงแต่น้ำไม่ได้เพราะเราต้องการน้ำการขุดการขุดนี่เราไม่ต้องการอะไรเลยนะเราต้องการเท่อา ว่าเราดูแลพี่น้องนากเรือเรียบรอยกุ๊บต่อไปชุมชนที่เกิดจาก EDC ก็ดีหรือหน่วยงานที่ครับตรงตมารร้อพี่น้องประชา,าชนเชื่อมั่นได้ว่าเราทำงานนี้เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ ครับขอพี่น้องประชานจริงๆนะครับขอเริงก้วครับ เอาเอาแค่ของดีออกไปอะไรตอะรแนี้นี่ผมพูดแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับอะไรเงี้ยยืนยันว่า T.O.R ที่ออกมาเราร่วมกันร่างร่วมกันพิจารณาไรยหน่วยงานร่วมกันครับแต่แต่ยังไงในในเฟสต่อต่อไปในความรับผิดชอบของผมเนี่ยผมรับคำเสนอแนะถ้าจะทำให้สัญญาหรือการทำงานมันโปร่อองใสมันรอบคอบมันชัดเจนยิ่งขึ้นอันนี้ยินดีรับครับแต่ยืนยันว่าในสัญญาที่ผ่านมาก็ไม่ได้มี ปัญหาหรือมีจุดนบกพร่องอะไรนะครับเรียนเรียนมือก้นอย่างนี้ครับ